มาท่านผู้ชม มาดูพระสวยกัน พระพิมพ์นี้เป็นพระพิมพ์ของลุงพุทธ โอ้ เป็นพระประสบการณ์ที่ หลายๆช่องเขาลงกัน ช่อง ต่างๆก็เอาพิมพ์ลุงพุทธมาลง ทางช่องเราก็ มีพระ มาให้ชม แต่ขอบอกก่อนนะว่าพระของเรานี่เป็นพระที่มาตรฐาน มีจุดตายให้ชม จุดตายใต้รักแร้แล้วก็ แตกที่มือแตก แตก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  เซียนบางคนเอาพระมาลงนี่ พระไปแล้ว ไม่ชัดเจน จะต้องมี มวลสารมีพระธาตุเกาะ ธรรมธาตุขาวขุ่น ทำให้เนื้อพระเปียกๆเนี่ยธรรมธาตุขาวๆเนี่ยธรรมธาตุ จะทำให้เนื้อพระ มองไปแล้วมันฉ่ำมันเปียก นะ เนี่ย ธรรมธาตุเนี่ยแข็งแล้วเนี่ยแข็ง ฉ่ำๆเปียกๆเนี่ยแข็ง ธรรมธาตุเกาะ มองไปเหมือนกับเรามองเข้าไปในกระจก นะครับ เนี่ย พระที่สวยก็เป็นแบบนี้ ให้ดูชัดๆนะ พิมพ์แตก พิมพ์แตก ใต้ รักแร้ เป็นเม็ด เม็ดใต้รักแร้ 2-3 เม็ดโค้งๆเรียงๆกัน แล้วก็ แตกที่มือ ที่มือนี่ แตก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  แตกเส้นสุดท้ายก็แตก พระที่สวย เซียนบางคนเอาผ้ามาลงก็ ขาวแพล่นเลย พระสมเด็จจริงๆนะ มันไม่ขาวมันไม่นั่นเลยนะ มันจะเป็นพระธาตุมาเกาะ พระธาตุมาเกาะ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  ไม่ใช่ว่าจะ เรียบไปซะทีเดียว